เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ผมเคารพรักทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมกันในบ่นแบบเบาบาง EP นี้ที่ผมเต็มใจนำเสนอ <laughs> จะรีบขำไปไหนวะ วันนี้นะครับผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับดาวดวงใหม่แห่งวงการการ์ตูนกันแบบผิวเผินนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์อย่างโชเนนจัมป์นั้นมีเสาหลักที่ขับเคี่ยวกันอยู่อย่าง One Piece My Hero Academia Dr. Stone และ Hunter x Hunter ที่หลับไหลอยู่เป็นเวลาโอ้โหนานมากนะ และมีเหล่าดวงดาวแห่งความหวังนะครับที่จะขึ้นมาเป็นเสาหลักของจัมป์ต่อๆไปอย่างเรื่องมหาเวทผนึกมาร เชนซอแมนและ Black Clover เรื่องหลังนี่นานแล้วเหมือนกันนะ เนื่องจากเสาหลักรุ่นใหม่ในจัมป์นั้นนะครับพากันลาวงการไปหลายเรื่องในเวลาไล่เลี่ยกันอย่างดาบพิฆาตอสูรพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน เรื่องพวกนี้เนี่ยในสมัยที่เขายังตีพิมพ์อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นเสาหลักรุ่นใหม่ของโชเนนจัมป์นะครับ ในช่วงเวลาที่มีเรื่องเก่าจบลงไปนะครับย่อมต้องมีเรื่องใหม่มาสร้างตำนานบทใหม่แต่ส่วนใหญ่เรื่องใหม่ๆแม่งมักจะโดนตัดจบไปเพราะว่าไม่สนุกเอาซะหลายเรื่องก็เถอะนะ แม้แต่ซามูไรแปดนะครับที่อาจารย์มาซาชิคิชิโมโตะผู้เขียนนารูโตะเนี่ยนะครับที่เอาโบรูโตะไปให้คนอื่นวาดน่ะ ตัวแกนั้นหมายมั่นปั้นหม้อว่าจะงัดเอาซามูไรแปดมาเพื่อฆ่าดาบพิฆาตอสูรลงในจัมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันดาบต่อดาบแต่ก็โดนตัดจบไปซะก่อนแบบนกกระจอกไม่ทันกินน้ำนะครับดีกรีนักเขียนใหญ่ก็ประคองไว้ไม่ได้ ล่าสุดดาวแห่งความหวังเรื่องใหม่นะครับก็ลงมาจุติยังโชเนนจัมป์แล้วครับนั่นก็คือ Build King ผลงานของอาจารย์ชิมาบุคุโระมิซึโทชินะครับผู้เขียนการ์ตูนเรื่องโทริโกะนั่นเองครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงในโชเนนจัมป์ในสมัยที่ยังตีพิมพ์อยู่แต่ว่าลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายปีนะครับเขาก็กลับมาพร้อมกับผลงานแนวแฟนตาซีกันอีกเช่นเคย ซึ่ง Build King เนี่ยเคยมีแบบตอนเดียวจอดลงในจัมป์นะครับเป็นตอนสั้น one shot เมื่อตอนเดือนเมษายนปี 2018 ไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้เห็นคอนเซปต์เรื่องคร่าวๆนะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะ work ว่ะเพราะว่ามาในแนวของนักก่อสร้างที่ผสมผสานการสร้างบ้านสร้างเรือนและการต่อสู้สไตล์โชเนนอันดุเดือดเรียกได้ว่าสนุกและแหวกแนวแน่นอนนะครับล่าสุดในจัมป์ฉบับที่ 50 ของปี 2020 ที่ผ่านมานี้นะครับ Build King เนี่ยก็ได้ตีพิมพ์ลงเป็นซีรีส์ยาวแล้วครับผม โดยมีการประเดิมตอนที่ 1 กันไปกว่า 60 หน้าเปิดเรื่องมาแบบมีธีมลูกหมู 3 ตัวสร้างบ้านกันนิดหน่อยหยอกครับหยอกหยอกหยอกหลักๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของช่างก่อสร้างนะครับบนเกาะแฮมเมอร์พระเอกเนี่ยแข็งแกร่งมากมีค้อนคู่ใจและคู่ชีพถีบตัวเองกระโดดข้ามภูเขาได้เป็นร้อยๆลูกพุ่งเข้าไปจัดการปีศาจบอสใหญ่ของเกาะผู้มีซิกแพค14 ลูกนะครับบางช่องก็วาดเป็น16 ลูกบางช่องวาดเพิ่มขึ้นมาเป็น18แล้วก็ลดลงไปเหลือ14 ลูกอีกที แสดงถึงความใส่ใจรายละเอียดตัวละครซิกแพคเรียงยาวตั้งแต่ลำหำขึ้นไปยันลำคอแข็งแกร่งมากนะครับพังบ้านหรูของพระรองได้อย่างสบายๆแต่เจอชายผู้เป็นพระเอกเข้าไปก็ต้องร้องซีด ค้อนพระเอกยาว8เมตรแค่ฟาดปีศาจไป1ทีเปลืองหน้ากระดาษไปฟรีๆ6หน้าหน้าคู่แบบเบิ้ล4 Impact แรงจัดๆก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปปีศาจถึงกับร้องขอชีวิตปิดท้ายตอนด้วยการที่ตัวเอกทั้งสองเตรียมออกเดินทางขึ้นเรือออกทะเลไปพร้อมกู่ก้องร้องตะโกนว่าเป้าหมายคือฉันจะเป็นราชาสร้างบ้านให้ได้เลย ลองอ่านกันดูครับผมใน Mangaplus นะครับมีให้อ่านแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้ามันฮิตถล่มทลายในบ้านเราเนี่ยภาษาไทยก็คงจะตามมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ฮิตหรอกผมว่า แล้วก็อีกสักพัก <laughs> ก็น่าจะยังไม่ฮิต ส่วนเนื้อหาเต็มๆเป็นยังไงเนี่ยแนะนำให้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับแล้วค่อยมาเมาส์มอยกัน ซึ่งสำหรับผมนะครับมันก็ อ่านแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ก็รู้สึกแหละนะครับก็ดีนะครับเป็นการ์ตูนที่อ่านได้เรื่องหนึ่งนะครับเพลินอยู่ความสนุกบวกความน่าสนใจเนี่ยก็ประมาณ7เต็ม10แบบ Play Safe นะครับก็สนุกดีแต่ว่ามันไม่ได้ว้าวหรือว่ามีอะไร Impact กระแทกใจให้เราประทับใจตั้งแต่ตอนแรกเหมือนอย่างนารูโตะนะฮะที่ทำให้เราเสียน้ำตาได้ตั้งแต่ตอนที่1อะไรเบอร์นั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับผลงานเรื่องก่อนของคนเขียนอย่างการ์ตูนเรื่องโทริโกะเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าใจผมเทไปทางโทริโกะเยอะกว่ามากๆอยู่นะครับแต่ก็ยังคงความน่าสนใจในความแหวกแนวได้ดีอยู่ สิ่งที่น่าสนใจของ Build King นะครับก็คือเราอยากเห็นสิ่งปลูกสร้างที่มันเวอร์วังเหนือจินตนาการในเรื่องซึ่งก็น่าจะมีโผล่มาในอนาคตแน่นอนนะครับดูจากสไตล์การนำเสนอของคนเขียนแล้ว เฉกเช่นเดียวกับโทริโกะที่เรารู้สึกว่ามันสนุกและมันมันมากในความเวอร์วังของมันนี่แหละและความสนใจในความเวอร์ของวัตถุดิบ พระเอกในเรื่องที่แล้วนะครับมีหมัดตะปูนะครับพระเอกเรื่องนี้มีค้อนมาให้แล้วพร้อมตอก ซึ่งก็จะเป็นการตอกป้ายสำนัก Build King ว่าได้ขึ้นเป็นเสาหลักของจัมป์ในอนาคตหรือตอกฝาโลงเตรียมฝังตัวเองลงไปภายในจำนวนกี่เล่มเนี่ยอันนี้คาดเดาไม่ถูกเลยครับครึ่งต่อครึ่งแต่ถ้าวัดจากแค่ตอนเปิดเรื่องเนี่ยนะก็มีรู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆในโทริโกะที่เคยโดนตัดจบไปนะครับแต่ว่าตอนต้นเรื่องเปิดมาดีมากไปยันกลางเรื่องแต่ว่าช่วงปลายๆนี่มันแผ่วปลายหนักมากจนมันรั้งท้ายติดต่อกันเป็นเวลานานจน <laughs> บก.บอกพอเถอะแล้วมันก็โดนตัดจบลงไปแบบน่าสงสาร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะมาแบบพลิกตำนานหรือว่าจะลงเอยแบบเดิมนี่ก็คาดเดายากแต่ที่รู้ๆคืออันนี้ก็เป็นแนวคนหนึ่งสู้เก่งนะครับคนหนึ่งทำเก่งก็ต้องช่วยกันเป็นคู่หูก็คือคนหนึ่งสู้คนหนึ่งสร้างคล้ายๆเรื่องที่แล้ว เพียงแต่ใน Build King เนี่ยตัวเอกออกแบบมาได้น่าสนใจดูดีโดดเด่นมีเอกลักษณ์น่าจดจำมากๆครับผมประชดคือ <laughs> มันค่อนข้างจะรู้สึกจืดๆนะจืดจนผมเบือนหน้า <laughs> เนื่องจากทั้งตัวเอกและตัว ทุกตัวละครในเรื่องนะตอนนี้ที่เห็นนะครับแม่งออกแบบมาได้ตัวประกอบโคตรๆจนน่าเป็นห่วงเลย ถ้าเทียบกับเรื่องเก่าของแกเพราะว่าอันนั้นนะครับถึงแม้ว่าตัวนางเอกอย่างโคมัตสึเนี่ยมันจะดูเรียบๆแต่พระเอกอย่างโทริโกะเนี่ยมันก็ดูดีมีเอกลักษณ์น่าจดจำตั้งแต่แรกเห็นนะครับแล้วก็มีการเปิดเรื่องออกมาน่าสนใจกว่ามากๆเลยนะอันนี้ที่ผมยกมาเปรียบเทียบนี่คือเอาแค่ใน Build King ตอนที่1แล้วก็ในโทริโกะเฉพาะตอนที่1นะครับ แต่ก็เข้าใจธีมนะมันก็ต้องชุดช่างไม้ประมาณนี้แหละในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละครอื่นที่มาแบกเรื่องเอาไว้นะครับเหมือนกับที่การ์ตูนหลายๆเรื่องเป็นก็ได้ หรือตัวละครในเรื่องอาจจะมีการไปศัลยกรรมหน้าในอนาคตอะไรแบบนี้ครับเช่นเดียวกับที่โคมัตสึเคยทำในการ์ตูนเรื่องโทริโกะไปทำชิมูกมาอะไรแบบนี้ ซึ่งโดยรวมถือว่ายังคงคาดหวังอยู่นะครับส่วนตัวรู้สึกว่าที่ Build King เนี่ยมีความน่าติดตามอยู่ก็คืออยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงต่อนะครับเพราะว่าเราเดาเรื่องไม่ถูกเลยว่ามันจะไปในทิศทางไหน เพราะเรื่องราวเนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็พอผ่านไปช่วงกลางเรื่องหรือช่วงตอนท้ายนี่คือจะยิ่งเข้มข้นและมันมากๆ
มันลื่นตอนแรกแล้วมันจะมามันตอนท้าย
อ๋อนี่นิ่มตอนแรก
นิ่มๆก่อนนะ
แล้วมาแข็งตอนหลัง
อ่า
ซึ่งถ้าปรากฏว่าดำเนินเรื่องด้วยการสู้กันสู้กันแล้วก็สร้างบ้านสู้ๆแล้วก็สร้างบ้านแบบที่ไม่มีอะไรหวือหวาหรือว่าทำให้คนอ่านประทับใจมีโมเมนต์ที่มันบอกต่อๆกันเนี่ยแลดูอนาคตเลือนลางชอบกล เพราะแค่ตัวละครเอกนี่คือดีไซน์ตัวละครแล้วก็ character อะไรมันก็ไม่ดึงดูดแล้วอะ แต่มันดึงดูดใจให้ผมทำคลิปพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแล้วก็เจอกันในครั้งหน้าคลิปหน้านี่ก็กะว่าจะได้พูดถึงเรื่องนี้อีกทีก็คือตอนที่มันสนุกจนขึ้นแท่นหรือไม่ก็กำลังจะโดนตัดจบแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอลากันไปสั้นๆก็อาจจะสั้นพอๆกับการ์ตูนเรื่องนี้ก็ได้เอ๊ะไอ้นี่ก็แวะมาแซวจังเลยเว้ยเฮ้ย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ